ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เรามาถึงวันศุกร์หรือเมื่อวานปัสกา พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพเป็นเสมือนโมเสสที่สองที่พระองค์นำพาประชากรของพระเจ้า ไปสู่ดินแดนพระสัญญา โมเสสนั้นดินแดนพระสัญญาคืออิสราเอล แต่พระเยซูเจ้านำพวกเราไปสู่ดินแดนพระสัญญาคือเมืองสวรรค์ นักบุญเปโตรเมื่อถูกจับกุม เพราะท่านได้ประกาศว่าบรรดาผู้ตายจะกลับคืนชีพ ทั้งนี้เพราะพระเยซูเจ้าได้กลับคืนพระชนมชีพ และยังกล่าวอีกว่านอกจากพระองค์แล้วก็ไม่มีความรอดเลย นี่ก็คือความเชื่อ ศูนย์กลางของความเชื่อของเราทุกคนคือพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ และพวกเราก็จะได้กลับคืนชีพด้วย ส่วนพระวรสารนั้นที่ฝั่งแม่น้ำจอร์แดน พระเยซูเจ้าผู้กลับเป็นขึ้นมาแล้ว พระองค์ประจักษ์แก่บรรดาสาวก พวกเขากลับไปหาปลาตามอาชีพเดิม แต่วันนั้นพวกเขาจับปลาไม่ได้เลย กระนั้นก็ดี เมื่อทำตามที่พระองค์สอนเขาสั่งเขา พวกเขาก็ได้ปลามามากอย่างน่าอัศจรรย์ เราท่านก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราปฏิบัติงานพร้อมกับพระเยซูเจ้า เราก็จะได้ผลเป็นทวีคูณ ดังที่พระองค์เคยบอกว่า ปราศจากเราท่านทำอะไรไม่ได้เลย แต่กับเรานั้นพระเจ้าอยู่กับเรา ก็จะเกิดผลมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์